พาไปดูห้องเรียน นี่คือตอนเช้าตอนที่ยังไม่ถึงเวลานะคะ แต่ว่า set up รอไว้แล้ว นะคะขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open House ครั้งที่ เก้า ของปีนี้ค่ะ เดือนนี้ต้องขอบคุณ Friend of the House นะคะ คุณกิฟต์จาก Nail Me Now ให้เกียรติมาแชร์เทคนิคให้กับ
ที่
GellyFit Fam ของเรา บรรยากาศการเรียนในครั้งนี้นะคะ ทุกคนตั้งใจทำกันมาก ในแต่ละลายนะคะ คุณกิฟต์จะมี tips นะคะ แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาแบ่งปันกันค่ะ งาน Open House ในแต่ละครั้งนะคะ จัดทั้งหมด สาม ชั่วโมง เรียนกันทั้งหมด สาม ลายค่ะ ในแต่ละลายนะคะ ก็จะมีกิมมิคมีไฮไลท์ที่แตกต่างกันไป มีการให้นักเรียนได้ใช้สีค่ะ หรือว่าใช้ accessory เพิ่มเติม ทั้งหมดนี้นะคะ เราตั้งใจให้ทุกคนได้มา up skill อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ไปพร้อมๆกัน เราหวังว่านะคะกิจกรรมดีๆ แบบนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ GellyFit Fam เพื่อนำไปต่อยอดใช้ในร้านได้ และผู้ที่กำไรที่สุดก็จะเป็นลูกค้าของเราค่ะ ที่จะได้งานลายใหม่ๆ สีใหม่ๆ แล้วก็เทรนด์ใหม่ๆ ตลอดทั้งปี แต่ตอนนี้คนที่กำไรที่สุดก็คือ
คะ
GellyFit Fam นี่เองดูสิคุณกิฟต์มาสอนแล้วยังเอาของขวัญมาแจกทุกคนอีกด้วย
อุ้ยน่ารักจังเลยมีของแจกด้วย คุณกิฟเอาอะไรมาแจกให้นักเรียนคะ
เป็นลูกปัดกับเปลือกหอยค่ะ
เป็นรูปปัดกับเปลือกหอย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ทำ art ลงใน ไอ จี แล้วอย่าลืมแท็กคุณกิฟกันนะคะ
แถมมาด้วยนะคะ
ระหว่างที่เราปล่อยเวลาให้นักเรียนได้ทำนะคะ คุณกิฟต์ก็จะลงมาเดินดู มาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าตกหล่นหลงลืมตรงไหนไป ก็จะได้รับคำตอบแบบใกล้ชิด
จริงเหรอคะ
และยังไม่หมดแค่นั้น ในคลาสนะคะ
เป็น griptok นะคะที่ทำเอง
ถ้าใครทำผลงานถูกใจคุณกิฟต์มีของที่ระลึกมาแจกให้ถึง ห้า รางวัล บอกแล้วว่าเป็น GellyFit Fam มีแต่ได้กับได้ คุ้มจัง และนี่นะคะเป็นโฉมหน้าฝีมือทั้งหมดของผู้ที่มาเรียนในวันนี้ ตอนเห็นคุณกิฟต์ตัดสินใจรู้เลยว่าเลือกยากมาก น่ารักไปหมด และแล้ว สาม ชั่วโมงก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ต้องขอขอบคุณคุณกิฟต์มากๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ GellyFit Fam ทุกคนที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ค่ะ พบกันใหม่คลาสหน้าค่ะ